นี่เครื่องรู้ไหมเครื่องอะไรเนี่ยรู้ไหมความกังหาในการใช้งานของมันอยู่นะว่าแบบมันสามารถใช้ได้จริงๆเหรอ
ระบายความร้อนดิ
ร้านเราแบบว่าร้านคอม advance ระดับแบบ advance ที่แบบ ไม่ธรรมดาไม่งั้นลูกค้าไม่เยอะแบบนี้หรอก
พี่บอลนั่งเล่นเกมอะไรอะ
โอ้ Forza Horizon
ตะกี้นี่เสียงใคร
เสียงพี่
หนูคิดว่าใครเรียก
เสียงพี่เบรกไง นี่
อ๋อ
เข้าโค้งเนียนๆเข้าโค้งเนียนๆนี่เครื่องรู้ไหมเครื่องอะไรเนี่ยรู้ไหม
อืม
นี่คือเครื่องตัดสต็อก
อ่า
เครื่องตัดสต็อกร้านคอมมันธรรมดาได้ที่ไหน
ที่ไหนอ่ะ
เนี่ยเล่น Forza Horizon ได้อะ Forza Horizon 5อ่ะแล้วดูเฟรม100เฟรมปรับ high อ่ะ
นี่
แล้วสงสัยไหมใช้คอมอะไรเล่น
เอออันนี้หรือเปล่า
ฮะ
นี่หรือเปล่า
อันนี้เหรอ อ่ะให้หาคอมก่อนไหนคอม
นั่นแหละค่ะ
อยู่ไหนไหนวะ
สีขาวอะ
อ่ะสีนี้ไม่ใช่นี่ไม่ได้ต่อไว้อุ้ย
สักเครื่องหรือเปล่าที่อยู่ตรงนั้น
ซูม ไม่มี นี่เลยแต่ได้ยินเสียงมันอยู่นะลองฟังเสียงดิ ได้เสียงมันวูดมันบอกว่ากูจะระเบิดแล้วช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยหู
วูดเสียงมันอยู่แถวๆเนี้ย ดูสิ แต่ว่าไม่มีคอมเลยอะ
อืม แปลกๆอะ อยู่แถวนี้หรือเปล่า
อยู่แถวไหนไม่มี อันนี้เปล่าเนี่ยอันนี้ต่อรอยไว้ด้วยเปล่าเนี่ย ไม่มีนะอันนี้พวกของ
นี่หรือเปล่า
ไม่น่าใช่อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่เดี๋ยวลองเล่นดูเล่นได้จริงนี่ไปอ๋อ เสียดายไม่มีลำโพงมีลำโพงจะแบบ feel ดีกว่านี้เยอะเลยแต่ว่ามันเป็นคอมใช้งานนะถ้าใครที่เคยดูคลิปเราเมื่อนานมาแล้วนะ ก็จะเห็นตอนเราทำเครื่องนี้ที่แบบว่าเขาน่าจะคิดว่ามันใช้ไม่ได้จริงหรอกแค่ทำแบบเล่นๆตลกตลกอ่ะคือแบบโอ้ทำไปมันก็ละลายเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
มันร้อนมันก็ละลายเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยใช้ทุกวันแล้วก็ไม่เคยเป็นอะไรเลยใช้คำว่าไม่เคยเป็นอะไรเลยนะ
ใช
เพราะว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องตัดสต็อกที่เปิดตั้งแต่เช้ายันเลิกงานอ่ะก็คือเปิดทุกเช้าจนไปถึงเลิกงานทุกวันไม่เคยจอฟ้าไม่เคยมีปัญหาอะไรเนี่ยแล้วก็เล่นเกม100กว่าเฟรมปรับ
่
high Forza Horizon 5แต่ว่าความร้อนจะค่อนข้างสูงหน่อยดูอุณหภูมิ GPU อยู่ที่ 82-83 องศาเนี่ยแล้วก็ CPU อยู่ 70 บวกลบอ่ะเดี๋ยวเนี้ยจะพามาแก้เครื่องนี้กันแก้อะไรวะเรียกว่าใช้งานมานานมันก็ฝุ่นมันเยอะพาไปทำความสะอาดกัน พามาทำความสะอาดอ่ะ
แล้วถ้าจะเป็น
โอ้นี่ออกเกมแล้วแบบ เสียงคอมมันยัง
ก็ยัง ก็ยังวูน พี่น้ำมันดังอย่างนี้ทั้งวันเลยไหมอ่ะ
ไม่ถ้าเราอันนี้เราเล่นหนักไง
อ๋อเหรอ
ถ้าปกติใช้งานทั่วไปไม่เป็นไร
อ๋อ
อ่ะใครไม่ได้ยินเสียงเดี๋ยวอยู่ใกล้ๆแล้วลองปิดเครื่อง
อู้
เลยไงของแรงก็เป็นอย่างนี้แหละนี่เดี๋ยวพามาดูคอมของเรากันนี่ คือคอมเรานี้ไม่เหมือนใครอยู่แล้วนะฮะคือแบบธรรมดาก็ไม่ใช่เลยมันร้านเราแบบว่าร้านคอม advance ระดับแบบ advance ที่แบบไม่ธรรมดาไม่งั้นลูกค้าไม่เยอะแบบนี้หรอกถ้าธรรมดาธรรมดาใครก็ทำได้
จบ
ร้านเราแบบตีลังกาประกอบอะไรอย่างเงี้ยได้หมดอ่ะ
นัทติเปอร์นี่พี่นัท
<laughs> ไหนทำยังไง หันไปดูพี่นัทตีลังกาแล้ว อ่ะเดี๋ยวลองเอาเครื่องนี้มาให้ทุกคนดูกัน
เฮ้ยมีคนแบบคอมเมนต์ด้วยนะหนูลงคลิปนี้แล้วหนูเล่าใช่ไหมคนบอก
ใช่
เคยเห็นแล้วเครื่องนี้ไม่เท่าไหร่เขาว่า
จริงปะ
เออ
ไม่เท่าไหร่นี่คือยังไงอ่ะ
คือแบบไม่รู้เหมือนกัน หนูก็เลยบล็อกไปเลย
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูหลังจากที่เราใช้งานจริงไปปีหนึ่งเนี่ยกับคอมเครื่องนี้ที่น่าจะมีความกังขาในการใช้งานของมันอยู่นะว่าแบบมันสามารถใช้ได้จริงๆเหรอนะครับนี่ก็คือเครื่องนี้ของเราเลยซึ่งก็คือมันมีชื่อว่าคอมถังขยะก็คือมันคือถังขยะจริงๆอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในกันก่อนที่จะมาโอ้โห ฝุ่นคือแบบ แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะไม่เท่าไหร่เราเอาไปใช้งานต่อก่อนไหมยังไม่ต้องทำก็ได้มั้งเนี่ย ไม่เท่าไหร่หรอกหรือไง
เอ๊ะจะเป่าจากบนลงล่างไปเลย
เป่าจากบนลงล่างไปเลย โอ้โหมันก็เอาเรื่องอยู่แล้วเนี่ยดูตูดมันใช่ไหม ก็ไม่เท่าไหร่
เราไม่มีฟิลเตอร์ไม่มีอะไรไงมันก็เลยไม่แบบเขาเรียกอะไรไปติดอยู่ตรงนั้นไง
ใช่นี่ ก็
อ่ะจบคลิปเท่านี้
จบคลิปเท่านี้ไป เอาไปตั้งคืน เห็นแล้วเหนื่อย เห็นแล้วท้อนะครับนี่เราจะทำความสะอาดมันโดยการที่ หลายคนสงสัยพี่ใส่เข้าไปได้ยังไงอ่ะ จำไม่ได้แล้ว จำไม่ได้เหมือนกันว่าใส่เข้าไปได้ไง นะเดี๋ยวมาแกะให้ดูเอ้ยต้องบอกว่าตอนนั้นที่เราทำคลิปคอมถังขยะเครื่องเนี้ยเราถ่ายเป็นคลิปแนวตั้งใช่ไหมหลายคนใน YouTube ก็อาจจะยังไม่เคยเห็นแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะพามาถอดรื้อของทั้งหมดออกมาแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ประกอบมันกลับเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวเราจะทำให้การระบายความร้อนมันดียิ่งขึ้นด้วยหลังจากที่เมื่อกี้เราเห็นไปแล้วใช่ไหมความร้อนอ่ะสูงมากซึ่งความร้อนสูงเป็นเพราะว่าเคสมันเป็นแบบเคสปิดแล้วก็ไม่มีการระบายอากาศที่ดีแต่ว่าจริงๆมันมีพัดลมด้านล่าง2ตัวนะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำให้มันดีกว่าเดิมด้วยแล้วก็ทำความสะอาดมันด้วยเพราะฝุ่นมันค่อนข้างเยอะแล้ว เดี๋ยวเราต้องถอดการ์ดจอก่อนการ์ดจอพี่ยึดน็อต2ตัวนี้ไว้1 2ส่วนมากจะบอกว่ามันจะละลายไหมใช่ไหมส่วนตัวพี่ไม่กังวลเรื่องที่มันจะละลายเลยนะเพราะว่า เราใช้วัสดุที่ค่อนข้างดีมันเป็นพลาสติกก็จริงแต่ถ้าบอกว่าพลาสติกแบบเนี้ยแล้วมันละลายอ่ะแล้วไอ้พวกมอไซค์อ่ะ
อ่า
ไอ้ที่มันอยู่กับเครื่องยนต์อ่ะไอ้ที่มันเป็นไฟเบอร์ใช่ไหมแล้วเครื่องยนต์อ่ะร้อนกว่านี้ไม่รู้เท่าไหร่แบบร้อนแบบโคตรร้อนร้อนแบบเอามือไปแตะแล้วพองอ่ะแล้วนี่มันเป็นอย่างนั้นไหมก็ไม่ใช่ใช่ไหมซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นพลาสติก ABS มันไม่ใช่พลาสติกแบบกระหล่งปงแบบไก่กาอะไรมันก็มันไม่ละลายอยู่แล้วอ่ะมันจะละลายได้ยังไงอ่ะอันนี้มันน่าจะออกแล้วปึ๊บ แล้วเราก็ปลดการ์ดจออย่างนี้ปั๊บ โอ้โหดูใช้งานจริงใช้งานจริงก็คือคอมใช้งานจริงไม่จริงอ่ะดูที่ฝุ่นได้เลยว่าเยอะแค่ไหนใช้ทุกวัน เนี่ยเห็นไหมดูดีดให้ดูปั๊บปั๊บ กระจุยกระจายและนี่คือฝุ่นที่อยู่กับการ์ดจอ แน่นๆนี่แน่นๆอันนี้คือต้องบอกว่าตอนที่ใส่ไปมันคือการ์ดจอใหม่เลยนะมันคือการ์ดจอแกะกล่องนะตัวเนี้ยซึ่งกริบๆเลยก่อนเข้าไปอ่ะต่อมาถอดอะไร
มันไม่น่ามีอะไรให้ถอดแล้วอะพี่วันมันคือถ้าถอดแล้วยากในการเอาเข้าไป
ฮะ
คือ <laughs> จริงๆต้องถอด power อ่ะ
ทำไมอ่ะ
แต่หนูคิดว่ายาก
ยากไม่ยาก
เหรอ
เอาง่ายๆว่ามันใส่ได้มันก็ต้องถอดได้ คือถ้า มีใครอยากทำตามชอบ ก็ทำตามได้ จริงๆพี่ว่าเครื่องเนี้ยมันน่าจะ เรียกว่าแปลกที่ ต้นๆของโลกได้เลยนะเอาจริงเพราะว่าไม่เคยเห็นในรูปแบบนี้แต่ว่าก็เราก็จะเคยเห็นในที่แบบเขาเอาไมโครเวฟมาทำเอาหม้อหุงข้าวมาทำเอาอะไรเงี้ยซึ่งไอ้แบบนั้นนะพี่ทำได้แบบธรรมดามากเลยนะก็คือไม่ได้ยากอะไรเอาง่ายๆว่าใครที่ทำแบบนี้ได้แบบอื่นก็ทำได้อ่ะ อันนี้เราถอด power แล้วเดี๋ยวเรายก power ออกเลย เดี๋ยวนะพี่ต่ออันนี้ไว้พี่ไม่ ตอนต่อยังไม่ได้เผื่อถอดจะด้วย อันนี้คือเดี๋ยว ปึ๊บ ถ้าดึงอันนี้ออกไปข้างนอกปั๊บมันก็จะออกไปพร้อมสายอะดิ สายเราต่อไปแล้ว
ตัดสายต่อไหม
เขาจะไม่ชอบดูเราสบายอะดิหมายถึงแบบว่าถ้าเราทำแค่เนี้ยแล้วปัดปัดเป่าเป่าเขาไม่ชอบ
อ๋อ
อะไรที่มันง่ายอ่ะ เขาชอบดูความลำบาก ตัวเนี้ยก็คืออย่าง power supply เนี่ยปกติเราก็คือจะต่อสายไฟที่ power เลยใช่ไหมแต่ว่าอย่างอันเนี้ย เราต่อปลั๊กออกมาเพื่อให้มันอยู่ที่ตัวเคสเพราะว่าเราไม่สามารถใส่ power ทางปกติได้ เราก็เลยต่อทำการต่อสายมาก็คือเหมือนยืดตัวเสียบเนี่ยออกมาจากตัว power ของมันเองแต่ว่าทีเนี้ยตอนถอดเนี่ยเราต้องแกะสายออกแล้วทั้งนั้น เดี๋ยวลองเอาเนี่ยออกมาอุ้ยแมงมุมดูดิ นี่ เรียบร้อย จะไปยากอะไร
นี่
power ของเราก็พร้อมออกมาโลดแล่น แล้ว
เดี๋ยวมันจะลดความร้อนลงไปได้เยอะไหมอะกับการที่แบบทำความสะอาดไปแล้วอะ
เอาลองดู นี่ ไอ้ power จากแบรนด์ Sigma Tech นะครับประกันศูนย์5 ปี
แต่ตอนนี้หมด
<laughs> ตอนนี้คือแบรนด์เห็นบอกกูจำไว้เลยตัวนี้ คือแบบว่า
เออ
ไม่มีสิทธิ์เคลม เดี๋ยว เอาตัว บอร์ดออก ไม่ได้ขันจากข้างนอกนะครับขันจากข้างในนะ ขันยังไงทีนี้ ก็ขันน็อตบอร์ดอ่ะมีกี่ตัว สี่น่าจะ4ตัวนะที่เราล็อกไว้ นี่ ก็เหมือน บอร์ดที่อยู่กับเคสปกติเลยนี่เห็นไหม
มันต้องเอื้อมไง
1ตัว ที่แน่ไอความคิดทำความสะอาดเครื่องนี้ไม่ใช่ความคิดพี่ใช่ไหมหรือว่าความคิดพี่วะ
พี่วันเคยพูด
เคยพูดใช่ไหม
ใช่
แต่ไม่ทำสักที
อืม
เพราะมันค่อนข้างยากมาก ไม่เท่าไหร่หรอก
ความยากเท่าไหร่
เต็ม10ให้10
โอ้เอาแล้วหนูไม่ยากเท่าไหร่ งงอะ
แต่ถ้าธรรมดาธรรมดาเราก็ไม่ทำไง เราต้องทำอะไรที่มันพิเศษอยู่แล้ว ได้แล้วอยากอัพอะไรไหมก่อนที่จะใส่เข้าไปคืน
อยากไหมล่ะคะ
ตอนนี้ storage เท่าไหร่480ก็พอแล้วแหละถ้าไม่พอก็เดี๋ยวลบ Forza ออกนี่ก็จะอุ้ยมีไอ้ไข่แมลงสาบด้วย
ใช่เหรอรู้ได้ไงว่าเป็นไข่แมลงสาบคะ
ลองคอมเมนต์มาไม่เชื่อลองเอาไปเลี้ยงไม่เชื่อลองเอาไปใส่กล่องรอมันเกิดก็ได้เดี๋ยวเอามาให้ดู
มีแตงโมพี่นัทกินแตงโมไอ้สาวยิ่งชอบกิน
สาเลยชอบกิน
เออสาวชอบกินแตงโม
นี่ อันนี้ เนี่ยไข่แมลงสาบ
พี่บอลกำลังจะโฟกัสแล้วพี่บอลเขี่ย วิทยาศาสตร์วันนี้สรรสร้างมาให้แล้วนะคะเราได้เห็นไข่แมลงสาบจากคอมพิวเตอร์ปกติคือไม่ได้เห็นกันง่าย
พี่บอกแล้วพี่ไม่ได้มั่ว มีขายด้วย ใน Lazada
ๆเฮ้ย มีขายด้วย ซื้อไปทำอะไรกันอ่ะโอ้เขาจะไปให้อาหารสัตว์ เขาก็ต้องเลี้ยงแมลงสาบไปเองอะดิ พี่บอลทำอะไรกับพัดลมอ่ะ
เอา น็อตพัดลมอยู่ไหนวะ
เอา
อ๋อขันจากข้างบนลงไปพัดลมนี่เราใช้เป็นพัดลมรอบสูงด้วยนะที่ไม่ใช่แบบพัดลมธรรมดา ตอนนี้คือแม่บ้านด่าแล้ว นี่ก็วางนี้ก็จะมีรูระบายอากาศด้วย แต่เมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้มีใครสังเกต ก็คือ พัดลมอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ถ้าอยู่อย่างนี้คือ
เอาเข้า
<sighs> ตายซะแล้ว เอาเข้าซะแล้ว
เอาออก
เอาออกอี
เออ
ก็คือถ้าอย่างเงี้ยก็คือมันเอาอากาศลงไปอย่างนี้ใช่ไหมถูกต้องไหมก็คือมันอยู่อย่างนี้ถ้าจำลองมันอยู่ในเคสนะก็คือลมมันจะออกไปข้างล่างพี่คิดว่าถ้าแบบเนี้ยเราควรเอาอากาศเข้ามากกว่าทีเนี้ยตามหลักการแล้วนะมันต้องออกข้างบน
อ่า
แต่ทีเนี้ยมันจะมีเข้าแล้วมันเนี่ยเห็นไหมช่องใหญ่ๆเลยมันมีรูออกอย่างงี้ที่แมลงสาบเข้าไปไข่ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกันก่อนนะครับอย่างเนี่ยอย่างบอร์ดก็แค่ปัดปัดเป่าๆก็กิบแล้วเพราะว่ามันแทบไม่เปื้อนอะไรเลยมีฝุ่นนิดหน่อยแล้วก็พัดลมอ่ะเดี๋ยวลองเอาไปทำความสะอาดกันแต่ที่หนักคือการ์ดจอ อ่ะ เริ่มปัดก่อนปัดแล้วค่อยเป่า อันนี้ก็ปัดตามสายตามอะไรเลย
สายเราคือตัวเก็บฝุ่นอย่างดีเลยอะ
จริงๆสายตัวเนี้ยมันคือสายที่ เอาไว้ใช้กับรถยนต์น่ะเป็นสายกันความร้อนที่ไว้พันสายไฟทีหนึ่งเพื่อไม่ให้ตัวสายไฟที่มันเป็นเนี่ยฉนวนหุ้มอย่างเงี้ยละลายหรือเสื่อมเร็วแต่ว่าเรามาใช้แบบนี้เพื่อเก็บงานเฉยๆ ปัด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  คิดว่าพี่จะทำให้อุณหภูมิมันลงกว่านี้ได้ไหม จากเมื่อกี้ที่เห็นนะ
โอ้ไม่ได้หรอกมันจะไปได้ได้ไงแค่ปัดปัดถูถูกับทางพัดลมจะมาลดความร้อน CPU
ลองดูเลย
อ๋อ
นี่ ใครที่
แล้วถ้าไม่ได้ทำไงทีนี้
ไม่ได้ก็ไม่ได้ไง
อ๋อ
ไม่ได้ทำไงอะ
แล้วถ้าได้อะ
ฮะ
เก่ง
เก่ง มีอยู่แค่นี้แหละ ไม่เห็นเคยมีใครมาให้อะไรเลย
ตัดพ้อเหรอคะหรือยังไง
นี่การ์ดจอน่าจะเป็นตัวที่ฝุ่นเยอะสุด นี่คือ 1660 Ti 6 กิกจาก OCPC นะครับเผื่อใครที่แบบโอ้แบรนด์อะไรวะพี่ผมใช้ไป3วันพัง4วันพังไหมก็ดูดิ
เอ้ยนี่เป็นปียังไม่พังเลย
พังไหมล่ะ แล้วใช้ทุกวันเปิดทุกวันด้วยเปิดทั้งวันด้วยก็ไม่เห็นพังเลยแล้วดูสภาพไม่สมบูรณ์ด้วย สภาพแบบเขาเรียกว่าอะไรตัดแต่งพันธุกรรมอ่ะ
อ๋อเออใช่อ๋อเราถอดอันนั้นออกใช่ไหม
เราถอดเพจหลังออก จริงๆแบรนด์ OCPC เนี่ยมันไม่ใช่แบรนด์อะไรนะมันคือแบรนด์หนึ่งของคอมพิวเตอร์ที่จริงๆมันก็มีมานานแล้วไม่ใช่ว่าเป็นแบรนด์ใหม่อะไรนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้รับความนิยมเท่ากับแบรนด์ตลาด เนี่ยชอบซื้อบอกซื้อ 16,000คือราคารถเปล่า16,000
แต่เป็น เป็นไปไม่ได้อะ เป็นไปไม่ได้อะ
เป็นถ้ารถเปล่าอ่ะ ถ้ารถเปล่าอ่ะใช่หมายถึงแบบถ้ายังไม่แต่งอะนะ แต่มันแต่ง
หรอรถไฟฟ้าคัน
เฮ้ยเราปัดการ์ดจอนานกันไปเลยนะ
สุดๆอ่ะ
ทุกซอกทุกมุมไงเดี๋ยวมาเป่าอีกทีหนึ่งนี่ ปึ๊บนี่แค่จริงๆแค่นี้ก็ดูดีขึ้นมาเยอะแล้ว
คืออะไรกันแก ยังเขาอยู่ตรงเรา
เขาเดินมาเฮ้ยเขาวนมาดูพี่
อ๋อเหรอ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวผ่านตรงนี้ซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืม ก็มีเด็กน้อยถามคนนี้ใช่พี่ไหมครับคนนี้ใช่พี่ไหมครับ
เหรอ
อืม
เขาพูดชื่อ
เดี๋ยว ต้องเปิดให้ดูด้วยนะ
เหรอ
เออ แต่
พี่นี่ใช่พี่ไหมอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่าอ่ะเออแต่ว่าคนนี้ใช่พี่ไหมครับ
แล้วเคยแกล้งแบบไม่ใช่
<laughs> ใครวะ
ไม่หมายถึงว่าเคยแกล้งแบบนี้ไหม
ไม่รู้จัก ไม่เคย
เห็นผมด้วยเหรอครับ
หลายคน จะมีปัญหาเรื่อง เนี่ยทำความสะอาดแล้วเปิดไม่ติด
แล้วเราอ่ะ
มันก็เกิดขึ้นได้กับเราก็เกิดขึ้นได้แต่ว่า
น้อย
เราทำได้ไงเรารู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรไง
เอ้ยหนูเห็นเขาทำใน TikTok กันแบบมันจะมีการทำให้สวยทำให้อะไรด้วยนี่ ทำให้เป็นลงเป็นลาย
เป็นลงเป็นลาย
เอ้ยอันนั้นมันคือการเชื่อมเหล็กปะ ที่แบบต้องมีลายนู่นนั่นนี่ถึงจะผ่านถึงจะอะไร เขาก็ให้นั่งบัดกรีอย่างเงี้ยเหรอคะตอนเรียน
ใช่ แต่เห็นไหมพี่ก็ไม่รู้ว่ามันจริงๆมันยังไงดูวิธีการทำของพี่ดิ
อ๋อถึงพูดว่าตอนเรียนก็ไม่ตั้งใจเนี่ยเหรอ่
ใช
อ๋อ คือไม่รู้วิธีการมันเหมือนกัน
ใช่แต่ว่าก็คือถ้าพี่อันนี้คือพี่ต้องเอาติ่งมันมาก่อน คือปาดตัวเนื้อตะกั่วมาไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาแปะ เป็นไงอันนี้เป็นรูปอะไร
ลูกน้ำลูกออสหรือเปล่า
โอ้
แล้วถ้าเกิดสองเส้นนี้ผิด
ไม่ผิดไม่ผิดดูลายมาแล้วดูลายมาแล้ว
อ่า
มันคือคู่ของอันนี้พอดีเราสามารถสลับได้
อ๋อเหรอ
ใช่
แบบบัดกีตะกั่วว่าเรียบเรียบเนียนๆไม่มันเป็นก้อนเลยอะ
นี่แหละของแท้ อันนี้เขาขี้เหนียวไงโอ้มันไปกองอยู่ด้านล่างดูดิ เห็นไหม อันนี้เขาเรียกว่าแบบ บัตรกีแบบจริงใจ
อ่า
ทำไมอ่ะ
ครบทุกจุดเลย
ใช่ ตอนแรกจะไม่ได้ถอดอันนี้ใช่ไหม
อืม
อันนี้ถอดหมด power switch คล้ายๆเทเลอร์ป่ะ
<laughs> ถูก
ปึ๊บ
คล้ายๆหลุยป่ะ สกอต
เกี่ยวอะไรอ่ะ
กระสับเหมือนกันเนี่ย
<laughs> อ๋ออยากเล่น
อืม
อ่ะเสร็จแล้ว
อ่ะ รอบนี้ติดชัวร์
เสร็จยัง
ระบายความร้อนดิ
อันไหนบอกไม่ต้องเหยียบ
เออพี่บอลบอกว่าไม่ต้องเหยียบแล้ว
เออบอกไม่ต้องเหยียบแล้ว
ใช่อืม <laughs> อันนี้ ความเคยชินความเคยชิน